เอ๋ยพุทธทาสคงอยู่ไป ไม่มีตาย พุทธ พุทธ
ทีนี้ก็มาถึงคำว่า กุศลมูล กุศลมูละ คำว่ามูล ในที่นี้ ถือเอาแต่ความหมาย ในภาษาบาลี ถ้าถือความหมายในภาษาไทยก็เลยเถิดไปถึง สิ่งสกปรกเช่นอุจจาระก็เรียกว่ามูลอย่างนี้เป็นต้น ที่เป็นภาษาบาลีที่ภาษาธรรมะนั้นคำว่ามูล มีความหมายอยู่สองอย่าง มูลเป็นเหตุนี่ก็อย่างหนึ่ง คือให้เกิดอะไรขึ้นมา แล้วมูลเป็นรากเหง้านี่อย่างหนึ่ง คือเป็นที่รองรับ ความเป็นเหตุ ก็อย่างหนึ่งความเป็นที่รองรับก็อย่างหนึ่ง แต่มีคำใช้คำเดียวกันว่ามูล มูลละ มีคำใช้แทนกันได้เช่นคำว่าเหตุ หรือคำว่าปัจจัย สิ่งที่เป็นมูลเหตุ แห่งกุศลเป็นรากเหง้าแห่งกุศล ท่านระบุไว้เป็นสามอย่าง คืออโลภะ ไม่โลภอโทสะไม่ประทุษร้ายอโมหะไม่หลง เป็นใจความเป็นคำที่สั้นมากแต่มีใจความกว้างขวาง เหลือที่จะกล่าว เมื่อไม่มีโลภะแล้วก็จะต้องทำอะไรอีกมากมายตามประสาความรู้สึกที่ไม่มีโลภะหรือไม่เป็นโลภะ เมื่อไม่มีโทสะคือประทุษร้ายก็จะทำอะไรอีกมากมาย ตามประสาของความรู้สึกที่ไม่มี ความประทุษร้าย เมื่อไม่มีโมหะต้องทำอะไรได้มาก ในทางถูกต้อง มันจึงเห็นได้ว่ามันเป็นมูลราก คือเป็นเหตุให้เกิดและเป็นรากที่จะ ยึดทรงไว้ให้ตั้งมั่น ถ้าจะสรุปความ เอาแต่ใจความ คำว่าโลภ หรือราคะที่แทนกันได้นี่ เป็นความรู้สึกที่ดึงเข้ามาหาตัว เพราะความเห็นแก่ตัว คำว่าโทสะหรือโกธะนั้นเป็นความรู้สึกที่ผลักออกไปแล้วก็เพราะความเห็นแก่ตัวเหมือนกัน ก็โมหะนั่นมันหลง ไม่รู้ หรือสงสัยหรือทำไปอย่างผิดๆมีอาการเหมือนกับเวียนอยู่รอบๆสิ่งที่ตนสงสัย มันชื่อของกิเลสและกรรมมันมีมากถ้าจะรู้ว่ามันจะสงเคราะห์เข้าในหมวดไหนก็ดูที่กิริยาอาการเหล่านี้ ว่าถ้าเป็นอโลภะ มันก็ไม่ดึงเข้ามาหาตัวด้วยอำนาจความเห็นแก่ตัว ก็เลยไม่มีความรู้สึกที่เป็นกิเลสประเภทนี้ อโทสะก็ไม่ตีออกไป หมายความไม่ทำลาย ด้วยความเห็นแก่ตัว อโมหะก็ไม่เวียนอยู่รอบๆคือไม่ไปหลง ติดอยู่ในสิ่งอะไรมัวเมาอยู่ในสิ่งใด อโลภะอโทสะอโมหะ เป็นภาษาที่ ใช้มากในคัมภีร์อภิธรรม คือมากกว่าในฝ่ายสุตตันตะ และควรจะ ถือว่า เป็น ธรรมะ ชนิดสนันตนะคือเก่าแก่ด้วยเหมือนกัน หากแต่ว่าในชั้นแรกๆคงจะไม่รู้จัก สิ่งที่เรียกว่าโลภะโทสะโมหะโดยถูกต้องคือสมบูรณ์ ฉะนั้นความไม่มีโลภะโทสะโมหะนี้จึงเพิ่งจะสมบูรณ์ เมื่อพระพุทธเจ้า ท่านได้รู้ อย่างครบถ้วน ในเรื่องเหล่านี้ กุศลมูล คืออโลภะอโทสะอโมหะนี่ เป็นสิ่งที่ควรสนใจอย่างยิ่ง ขอให้คอยชำระจิตของตนให้ประกอบอยู่ด้วย คุณธรรมเหล่านี้ และจะได้รับคุณค่าสูงสุด คือเป็นสันติสุขแห่งบุคคลนั้นๆและเป็นสันติภาพแห่งสังคม โลกรวมกันไป ทีนี้ก็จะได้พิจารณาให้ลึกลงไป ในธรรมะชั้นลึก ก็จะต้องดูกันลงให้ลึกลงไปถึงกับว่า กุศลมูลมูลแห่งกุศล สิ่งที่เรียกว่ากุศลนี่ก็ยังไม่พ้นไปจากการปรุงแต่ง ยังเป็นการปรุงแต่ง ถูกปรุงแต่ง ปรุงแต่งก็คือปรุงแต่งภพใหม่ที่ดี คือทำให้อยู่ดีเป็นดีแล้วเกิดดี มีภพใหม่ที่ดี ถ้าไม่เข้าใจมากพอก็อาจจะหลงไหลในความหมายของคำว่าดี ก็จะเป็นเหตุให้เวียนว่ายอยู่ในภพที่ดี ไม่พ้นจากภพทั้งปวงได้ ดังนั้น จึงควรจะรู้จักทำ สิ่งที่เป็นกุศลนี้ อย่าให้เป็นที่ตั้งแห่งความยึดหรือติด แต่ให้เป็นบันได ขั้น ที่จะนำไปสู่ ความหลุดพ้นหรือออกไปได้ คือเป็นบันได แห่งโลกุตระได้ สรุปความว่า ละบาปอกุศลเสียตั้งอยู่ในบุญหรือกุศลแล้ว ไม่ติดอยู่ใน สิ่งนี้ มีจิตใจ ที่ประสงค์จะหลุดพ้นออกไป ไม่ว่ายเวียนอยู่ในวัฏฏะ ข้อนี้เป็นไปได้ เมื่อเราใช้ สิ่งที่เรียกว่ากุศลมูลทั้งสามประการนี้ให้ถูกวิธี และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมื่อสิ่งที่เรียกว่าอโมหะ คือความไม่หลงนั่น ได้เป็นไปอย่างถูกต้อง และถึงที่สุด